ครับทีนี้เรามาดู ความมั่นคง แล้วก็ความยั่งยืนของแผนธุรกิจ Lion Mall PDX Project กันดีกว่าครับ เริ่มต้นจากรากฐานของบริษัท เครือข่ายของ Lion Mall Lion Mall Enterprise เขารับจ้างผลิต ผลิตภัณฑ์สินค้าประเภท Healthy Beauty Skincare มากกว่า 15 ปี รับจ้างผลิตแบบ OEM ให้กับบรรดา นักธุรกิจบริษัทที่ทำการตลาด เป็นร้อยร้อยแบรนด์ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ ดังนั้นความชำนาญที่เขามีจึงมีความชำนาญการเป็นพิเศษในเรื่องราวคุณค่าและคุณภาพ เพราะคุณค่าและคุณภาพเขามีบริษัทที่ทำการวิเคราะห์วิจัยมีแลบวิจัยในเรื่องของคุณค่าคุณภาพของตัวผลิตภัณฑ์ ที่จะไปตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภค อย่างใดหรือเปล่า เพราะฉะนั้นอะไรที่ผู้บริโภคต้องการ Lion Mall ก็จะผลิตในผลิตภัณฑ์แบบนั้น แต่คุณค่าจะต้องตอบโจทย์แล้วได้ผลลัพธ์ที่ดีต่อผู้บริโภค นี่คือความชำนาญการของผู้ ผลิตอย่าง Lion Mall ที่มีทั้งบริษัทผลิตมีบริษัทที่ทำเรื่องของการวิเคราะห์วิจัย และแถมมีการที่พูดง่ายๆว่า ทำเวิร์กช็อปด้วยตนเองก็คือเปิดบริษัทที่ผลิตสินค้าเพื่อขายในแบรนด์ของตนเองใน Lion Mall Enterprise นะครับเขาขายทั้งแบบออนไลน์ onsite ออฟไลน์ต่างๆ ในแพลตฟอร์มในศูนย์การค้าต่างๆ ความชำนาญการตรงนี้เรื่องการตลาดเขาสัมผัสได้ ทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ จากนั้นเขายังมีบริษัท ที่นำเข้าส่งออกโลจิสติก ในประเทศต่างประเทศ เพื่อดูแลเรื่องราวตรงนี้ เพราะฉะนั้นต้นทุนต่างๆ กับ แผนการ ทำธุรกิจ Lion Mall จึงได้คุณภาพที่สูงแล้วก็ราคาประหยัด และยังมีบริษัทที่เป็นหัวใจนั่นก็คือบริษัทที่ทำงาน media PR การตลาดต้องพึ่งการ PR โฆษณาประชาสัมพันธ์ แต่ Lion Mall ของเรา มีงาน media รองรับเตรียมพร้อมหมด นั่นหมายถึงแม้กระทั่งหีบห่อบรรจุภัณฑ์กล่องอะไรต่างๆนะครับ เป็นประเภทของ Spot Advertising มีการจัดทำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิดีทัศน์ Presentation แผ่นพับใบปลิวอะไรต่างๆ กราฟิก ภาพนิ่ง Lion Mall มีบริษัทที่จัดทำแบบมืออาชีพ มีนายแบบนางแบบครบ ดังนั้นพื้นฐานบริษัทที่ทำมาแล้วเนี่ยกว่า 15 ปี นะครับ ขยายฐานธุรกิจออกไปต่างประเทศ จึงเป็นประสบการณ์ที่มากนะครับ กว่า 15 ปีเนี่ยเป็นรากฐานอย่างดีเป็นบริษัทพี่ที่ เหนียวแน่นมากโดยเจ้าของคนเดียว จึงเปิดอีกบริษัทหนึ่งนะครับ มีพี่ๆโอบอุ้ม 5 บริษัทนั่นก็คือ Lion Mall บริษัท Lion Mall ก็เปิดขึ้นมาโดยมีพื้นฐานที่พี่ๆคอยดูแลอยู่แล้ว ดังนั้นจึงหล่อหลอมองค์ความรู้ทุกอย่างที่มีมาอยู่ในผลิตภัณฑ์และแผนการทำธุรกิจการตลาดของ Lion Mall นะครับ จึงบอกว่าเพียงเปิด แค่ ปีแรก ก็เริ่มต้นพอเปิดปุ๊บเริ่มต้นกระจายสู่ AEC เลย คงไม่แปลกนะครับ เพราะก็ทำธุรกิจระหว่างประเทศมาแล้ว ก็เลยกระจายฐานไปสู่ AEC มีสำนักงาน มี warehouse สต็อกสินค้า แล้วระบบธุรกิจอยู่แต่ละประเทศ เช่น ลาว กัมพูชา มาเลเซีย สิงคโปร์ เมียนมา ไทยใหญ่ ซึ่งไทยเราก็คือศูนย์กลาง เป็นต้นสายกระจายออกไป ดังนั้นธุรกิจก็ขยายออกไป ตอนนี้ก็ออกไป เอเชียแล้ว แล้วก็มั่นใจว่า ตอนนี้ทั่วโลกก็เริ่มมี เครือข่าย partner นะครับ แต่อีกไม่นาน สำนักงานจะขยายออกไป นะครับ ทั้งเอเชียแล้วก็ทั่วโลกในประเทศที่เราปักหมุด นี่คือรากฐานการขยายธุรกิจของ Lion Mall ที่ บอกกับ สังคมด้วยการกระทำและก็ผลลัพธ์ของ การตลาดที่ขยายออกไปครับ ดังนั้นครับเราจึงมีความมั่นใจว่าเราเป็นหนึ่งใน partner คู่ค้าธุรกิจกับ Lion Mall ที่จะขยายฐานธุรกิจเครือข่ายผู้บริโภคไปอย่างมั่นใจ และสิ่งสำคัญนั่นก็คือเราก็จะต้องดูว่าแล้วผลตอบแทนมันจะคุ้มค่ากับเวลาหรือไม่ แน่นอนเรามั่นใจแล้วในเรื่องของครรลองคองธรรมตัวบทกฎหมายอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเขาไม่มีความโปร่งใสทำถูกต้องตามกติกา เขาไม่สามารถทำธุรกิจระหว่างประเทศได้ ดังนั้นเราร่วมแรงทุ่มเทหัวจิตหัวใจในการที่จะใช้เวลาปรับกิจวัตรประจำวันวันละ 2-3 ชั่วโมง มาดูแลเนื้อหากับ Lion Mall นะครับให้เข้มข้นมากขึ้น เพราะเป็นแนวทางในการสร้างชีวิตของเราให้ยั่งยืน วันหนึ่งเราต้องโรยลาเราต้องแก่ ดังนั้นอาชีพหลักที่เราทำอยู่อาจจะทำได้ไม่เหมือนเดิม แต่เรามีอาชีพเสริมมารองรับอยู่แล้ว โดยที่อาชีพเสริมนี้มันเป็นอาชีพที่เราทำไปจนสิ้นลมหายใจ และเมื่อสิ้นลมหายใจแล้ว อาชีพนี้ที่สร้างรายได้ให้เราก็จะไม่หยุดก็ยังสร้างรายได้ให้กับครอบครัวของเรา ดังนั้นครับรายได้ที่เราจะได้จากแผนธุรกิจของ Lion Mall มีอยู่ 3 ทาง ทางแรกคือได้จากค่าแนะนำ ค่าแนะนำก็คือเราขึ้นมาพูดมาคุยมาโพสต์ต่างๆในโซเชียลหรือบอกต่อเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง ทาง Lion Mall ให้ค่าแนะนำเราอันดับแรก 100% ของค่าแนะนำ ดังนั้นคนที่จะทำธุรกิจเป็น partner เหมือนเรา ก็จะมีคะแนนสะสม 3,000 คะแนน Lion Mall จัดให้ 100% คือ 3,000 บาท และยังไม่พอยังมีการขยายต่ออีกเป็นชั้นๆเราจะได้ต่อไปอีก 4 ชั้นชั้นละ 5% รวมแล้ว 20% บวกกับ 100% คือค่าแนะนำเราได้ 120% ครับ นี่คือสิ่งที่ดีมากโดยที่เราไม่ต้องไปงอนง้อขอขายใคร นะครับนี่เป็นหนทางที่เราพูดคุยทางโซเชียลด้วยมือถือของเราแล้วเราได้เงิน นะครับหลายคนบอกเรา หารายได้แบบแค่นี้เองเหรอ แค่มาพูดแค่นี้เหรอครับ ใช่แต่ก็ยังมีอีกข้อหนึ่งที่สำหรับคนที่เป็นนักขาย คนที่เป็นนักขายชอบขาย นะครับอย่างที่ลุงเปียกแนะนำสินค้าคุณก็ขายอย่างเช่นยาสีฟันเนี่ย ราคา ขายปลีก 399 ราคาที่เรา สั่งซื้อคือ 199 เพราะฉะนั้นกำไรเนี่ยนะครับกำไรเนี่ย200 บาทต่อกล่อง ถ้าใครอยากขายปลีกชอบขายปลีก คุณโฆษณาประชาสัมพันธ์รีวิวไปวันหนึ่งคุณได้10หลอด คือ 2,000 บาท 10 หลอด 2,000 บาท เดือนหนึ่งเท่าไหร่ครับ เดือนหนึ่งเท่าไหร่คุณก็ลองคูณดูเพราะฉะนั้น มันไม่น้อยนะครับนี่คือขายปลีกแต่บางคนบอกไม่เอามันจะต้องมาขายของทุกวันไม่ชอบแล้วเหมือนงอนง้อขอขายก็มาในหนทางขยายเครือข่ายผู้บริโภคท่านมีสองทางครับขายปลีก กับขยายเครือข่ายผู้บริโภคแต่การขยายเครือข่ายผู้บริโภคมันจะมีผลประโยชน์ไปอีกหลายอย่างแต่ขายปลีกได้กำไร ขายปลีกอย่างเดียวครับเอาละครับทีนี้มาพูดถึงในเรื่องของ ข้อต่อไปคือข้อแรกค่าแนะนำ 120% ข้อที่2ก็คือค่าบริหารทีม ค่าบริหารทีมเนี่ยก็เกิดจากที่ เรา พอแนะนำ เช่นนายก เขาก็อยากจะเจริญเติบโตมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีธุรกิจที่ มันเติบโตขึ้นกับไลออนมอลเขาก็บอกต่อขยายเครือข่ายธุรกิจทางโซเชียลกระจายออกไปเรื่อยๆนะครับเขาเรียกว่าทีมก็เลย มากขึ้น สมาชิกที่เป็น partner มากขึ้นมากขึ้น ไลออนมอลจับในเรื่องของ Binary เข้ามานะครับก็จะมีการสลับกันซ้ายขวาซ้ายขวาเป็นเรื่องปกติของการตลาดยุคนี้ เพราะฉะนั้นทางด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยการเติบโตมันจะไม่เท่ากัน ด้านซ้าย เติบโตไปเท่าไหร่รวมคะแนนแล้ว เช่นวันนี้ 80,000 คะแนน พอมาดูด้านขวาในวันนี้ ปาไป 150,000 คะแนน ไลออนมอนะครับตอนเที่ยงคืนบอกไม่ต้องรอแล้ว จับมาชนกันเอาขาอ่อนด้านซ้ายมาชนขาแข็งด้านซ้าย 80,000 กับ 80,000 มาชนกันโอ้อย่างนี้จัดไปเลย 50% ให้โบนัสพิเศษ 50% ครับ ของ 80,000 นั่นก็คือ 40,000 บาท ในวันเดียวนะครับ ในวันเดียวนะครับ 40,000 บาท 1 เดือนคือ 1,200,000 บาท แล้วไอ้คะแนนที่เหลือล่ะ 70,000 คะแนนลูกเปียกหายไปหรือ ไม่หายนะครับ ไลออนมอจับไปคำนวณ รอบต่อไป คือในวันรุ่งขึ้น เพราะฉะนั้นคะแนนไม่หายรายได้เกิดขึ้นทุกวันถ้ามีผลงานทุกวัน นี่ก็คือรายได้การบริหารทีม ทีมยิ่งโตคะแนนยิ่งเยอะเราก็ได้เยอะ นะครับพี่น้องที่เคารพ เห็นไหมครับ ก็ไม่ได้เรื่องยาก ที่เราจะมาพูดมาคุยในโซเชียลหลายคนก็โอ้เยอะแยะหมดรีวิวอะไรต่างๆ เราก็ปรับกิจวัตรของเราตรงนั้นมาพูดคุยสาระการสร้างชีวิต ในเรื่องของสายธุรกิจที่ สามารถจับต้องได้เป็นตัวเลข เป็นตัวเงินที่เข้ามาในบัญชีของเราแล้วเงินตรงนี้เราใช้ออนไลน์ ใช้มือถือหยิบเงินในอากาศแต่มีกระบวนการธุรกิจของไลออนมอล ครับยังไม่พอได้จากค่าแนะนำ 120% ได้โบนัสพิเศษข้อ 2 50% ข้อ 3 เป็นโบนัสต้องบอกว่าเป็น extra bonus พิเศษอย่างยิ่ง ไลออนมอลช่างมีน้ำใจเหลือเกิน นั่นก็คือ ค่าบริหารองค์กร ค่าบริหารองค์กรหรือเขาเรียกกันว่าค่าสอนงาน แล้วเราจะไปสอนงานใครล่ะ เพราะบางทีพอเราเริ่มปุ๊บเราก็คงจะสอนงานใครไม่ได้ ไลออนมอบอกว่าค่าสอนงานตรงนี้ ในเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆไลออนมอเขามีเตรียมไว้หมดแล้วล่ะ มีเตรียมไว้หมดบท อะไรต่างๆบทเรียนตรงนู้นตรงนี้อะไรแล้วก็มีคนสอนมีโค้ชมีกูรูเตรียมไว้หมดละ ค่าสอนงานของเราก็คือค่าแนะนำการแนะนำ คนที่ติดตัวเรา นะครับให้เข้าห้องเรียนรู้นี่เข้าห้องนี้นะ แล้วขั้นต่อไปไปห้องนี้ห้องนี้ และเขาก็จะเรียนรู้เองคนที่ จะสร้างชีวิตน่ะเขาเรียนรู้ไวครับ เพราะฉะนั้นเขาเรียนรู้ไวสิเพราะเขาได้เงินเขาก็อยากได้มากก็เลยเรียนรู้อย่างเข้มข้นโดยที่เขาก็ช่วยตัวเองแล้ว แต่การช่วยตัวเองเนี่ย ครอบครัวไลออนมอร์จะช่วยกันแนะนำซึ่งกันและกัน ไม่เลือกว่าต้องเคยเจอหน้ากันไหมอะไรไหมขอให้เป็นไลออนมอร์ครอบครัวไลออนมอร์จะช่วยกันหมดครับ ก็เลยเกิด การขยายตัวขององค์กรของคนนั้นๆไลออนมอร์ก็เลยคิด ให้โบนัสพิเศษข้อนี้ ค่าสอนงานก็คือว่าในสายงานเรามีหลายคน เช่นนาย A สักคนหนึ่ง องค์กรนาย A ไลออนมอร์ก็ดูว่าองค์กรนาย A นี่เขาขยาย partner ไปตั้ง 1,000 คน partner 1,000 คนเนี่ยคิดเฉลี่ยอย่างต่ำซื้อกินซื้อใช้นะครับอะไรก็ได้ของไลออนมอร์ขั้นต่ำคือ200คะแนน200คะแนนไลออนมอร์เอา200คะแนนไปคูณ จำนวน 1,000 รายในองค์กรของนาย A คะแนนที่เกิดขึ้นมาคือ 200,000 คะแนน 200,000 คะแนน ไลออนมอร์จัดโบนัสพิเศษ ตรงนี้ให้ 10% 10% ตรงนี้ก็คือ 20,000 ครับ ยังไม่พอ จากนั้น ยังได้ ผลประโยชน์เป็นชั้นๆที่ขยายไปขององค์กรใน A อีก4ชั้นชั้นละ 5% ครับ นั่นหมายถึงอีก 20% รวมแล้วเป็น 30% เพราะฉะนั้นเฉพาะใน A เนี่ย ก็ได้เกิน 20,000 แล้ว มีแบบนี้สัก10ราย10องค์กร 200,000 กว่า 200,000 กว่าครับ และนั่นก็คืออะไรครับ มันจะขยายต่อไปเรื่อยๆมีใครบ้างครับพอได้เงินแบบนี้โดยที่ไม่ต้องแบกหามอะไร แล้วฉันจะปฏิเสธไม่เอาอย่าปฏิเสธนะครับเงินเข้ามาในชีวิต อะไรที่มันดีกว่าก็ทำเถอะ ครับ3ข้อเห็นไหมครับง่ายๆเลย ง่ายๆเลยครับ และทีนี้รายได้ของเราแต่ละเดือน ข้อ1ข้อ2ข้อ3มารวมกัน เกิน 100,000 บาทต่อเดือน ไลออนมอร์จัด โบนัสพิเศษให้อีกเพราะคุณตั้งใจทำจนมีรายได้ขนาดนี้นั่นก็คือ มอบเงินดาวน์รถเบนซ์ เงินสด2.7 ล้าน ไลออนมอลล์มอบเงินดาวน์รถเบนซ์ให้คุณฟรี 500,000 บาท ไปดาวน์รถเบนซ์ออกมาขับแล้วก็คุณก็ผ่อนเอาสบายอยู่แล้วเดือนหนึ่งแค่ 2-3 หมื่นก็ผ่อนได้มีคนได้ไปหลายคันแล้วครับ แล้วก็หนึ่งในนั้นก็คือ ต้นสายของเราเนี่ยนะครับที่เป็นคนมอบรายแทง การ สร้างงานให้สำเร็จ PDX Project เนี่ยคือคุณยดากับคุณภูกิจท่านได้2คัน ก็เสียสละไป1คันนี่สปิริตสูงมากดังนั้นพี่น้องที่เคารพครับไม่ใช่เรื่องยากเลยแล้วก็มีโบนัส ที่ได้รถเบนซ์ขับสบายโดยไม่ต้องเสียเงินดาวน์ นะครับและไอ้มูลค่าดาวน์รถเบนซ์นี่ไม่ได้ดึงเงินจากข้อ1ข้อ2ข้อ3มานะครับไลออนมอจัดให้เอง ยังไม่พอสิครับกลัวเราจะเหนื่อยหรือเปล่าไม่รู้พาเที่ยวทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศ ต่างประเทศเดี๋ยวจะไปมาเลเซียสิงคโปร์ ฟรีนะครับไปแบบพรีเมียมครับ ไปดูสำนักงานของเราด้วยที่มาเลเซีย นะครับ แล้วก็สิ้นปีไปเกาหลีแล้วก็อะไรญี่ปุ่นด้วยมั้งนะครับ แต่ที่รู้คือเกาหลี แล้วปีต่อไปก็คงจะไปอีกหลายที่ที่ใครอยากไปแต่ต้องควักกระเป๋าทริปหนึ่งเนี่ยเป็นแสน แต่ชาวไลออนมอลล์ ไปฟรีครับ ไปฟรีโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นเงินก็ได้เที่ยวก็ฟรี และแถมพิเศษสุดคือ เราก็ทำไปเรื่อยๆ ทีนี้การเติบโตของเราก็ไปถึงระดับ ที่เราจะได้รับผลประโยชน์ที่เรียกว่ายอดขายทั่วโลก เปอร์เซ็นต์จากยอดขายทั่วโลกทั้งบริษัทของ Lion Mall นะครับ นั่นก็คือยอดขายทั้งโลกเนี้ย ทั้งบริษัทเนี่ยเท่าไหร่ พอเราได้ระดับนั้นเราก็จะได้รับ 5% จากส่วนแบ่งตรงนั้น คุณภูกิจคุณจดาได้รับไปแล้ว สรุปแล้ว ข้อ พิเศษนะครับออเซล กับค่าสอนงาน ข้อ3นั้นเนี่ย2ข้อนี้ เป็นรายได้ที่จะเข้าบัญชีของเราทุกเดือน เข้าบัญชีของเราทุกเดือน แม้เราไม่ทำ เครือข่ายเขาก็ขยายเขาก็ทำ รายได้ก็จะเข้าบัญชีเราตลอด เราตายไป รายได้ก็ยังไหลเข้าบัญชีเราตลอด จึงกลายเป็นมรดกตกทอดเป็นรายได้ที่ยั่งยืนครับ เกิดจากเราเปิดโอกาสให้ตัวเรา เริ่มต้นพิสูจน์ด้วยเงินหลักร้อย สามารถกระจายโอกาสของชีวิต สร้างเงินได้เป็นหลักล้าน ครับนี่คือธุรกิจที่ Lion Mall มีเครื่องมือ PDX Project มาช่วยให้ท่านพบกับความสำเร็จ แล้วก็ทำด้วยความอบอุ่น เพราะมีโค้ชมีกูรูคอยสอนอยู่ตลอดทุกวัน วันหนึ่ง 3-4 ครั้งครับ ในรอบเย็นเนี่ยเป็นรอบของการเปิดโอกาสธุรกิจ หากท่านใดเปิดใจเข้ามาเรียนรู้ตรงนี้ได้ฟรี ก็ทักไลน์ add ไลน์ลุงเปียกเข้ามา ID ไลน์มีอยู่แล้วครับ 099 294 7348 099 294 7348 085 047 6217 085 047 6217 หรือจะสแกน QR Code ไปก็ได้ครับ ครับพี่น้องที่เคารพครับ สิ่งต่างๆที่ลุงเปียกพูดตรงนี้เป็นสิ่งที่เราก็มีโอกาสที่จะได้มาพูดคุยแนวทางการสร้างชีวิตของเรา นั่นก็คือหนึ่งในเรื่องของสุขภาพ 2ในเรื่องของกระแสการเงินที่จะเข้ามา จัดว่าเป็นอาชีพที่ยั่งยืนอีกหนึ่งอาชีพ คนเราไม่จำเป็นจะต้องประกอบธุรกิจการงานเพียงอย่างเดียว หลายคนที่ประสบความสำเร็จเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จเขาทำหลายอย่างทำไมเขาทำได้ เขาก็เป็นคนเหมือนเรา มีอะไรก็เหมือนเหมือนเรา ดังนั้นคนเราไม่มีใครเก่งกว่าใครครับ มีแต่ว่าแพ้หัวใจตัวเองหรือเปล่า หากเราคิดว่าเราเกิดมาเราเป็นคนที่มีคุณค่า มีประโยชน์ ฉันเกิดมาเพื่อสร้างคุณค่าสร้างประโยชน์ โดยเริ่มต้นสร้างคุณค่าและประโยชน์ให้กับตัวเรา สร้างครอบครัวเราให้แข็งแกร่ง จะได้มีเรี่ยวแรงสร้างสังคมให้อบอุ่นเข้มแข็ง ประเทศชาติของเราโดยรวม ใครคิดเช่นนี้ก็จะทำให้ประเทศของเรามีอารยะที่เข้มแข็ง เป็นที่ยอมรับของชาวโลก ใครๆก็อยากจะมาเที่ยวเมืองไทย ใครๆก็อยากจะมาลงทุนในเมืองไทย ดังนั้นเราถึงเวลาที่เราจะกระจายในเรื่องของการสร้างชีวิตให้พวกเราแล้วพร้อมกระจาย